จะไปนอนที่อื่นมันก็ไม่ได้
พี่
นอนไปในวัดนี่แล้วกัน
โอ้โห ไปนอนที่อื่นเถอะ
มึงจะให้ไปนอนที่ไหนแล้ว
โอ้ยที่อื่นกลัวผี
โอ้ย
อ๋อมันใกล้ป่าช้านะเว้ย
มึงนอนที่นี่แหละเดี๋ยวเช้าตื่นมาพระเขาออกบิณฑบาต ก็จะได้ไปขอข้าวพระที่เขาฉันเหลือแล้วมากิน
เอานะ
นอนนะลูกนอนเดี๋ยวพ่อนอนเฝ้าเอง
ด้วยความอ่อนล้า
นอนนอน
พี่
เจ้าใบอาศัยวัดนอนเพราะเขาไม่มีที่ไป
เออ
ขณะที่นอนอยู่ขณะนั้น
นอน
ยามดึกดื่น หัวใจเขากังวลในเรื่องชีวิตของเขาทำไมถึงเป็นเช่นนี้
เออ
รักก็ไม่สมหวัง
พักผ่อนพักผ่อน
พ่อแม่ก็ไม่มี ขณะที่หลับไปเวลา ผ่านไปหลายชั่วโมง สิ่งหนึ่งที่เจ้าใบมีความรู้สึก
พระพุ ทธองค์ ท่านทรงสอนเรื่องเวรกรรม คนไหน ใครทำกรรมเคยก่อเอาไว้ อย่างไร ก่อนนั้น เคยทำกรรมไว้ชาติใด ชาตินี้ต้องได้ รับกรรมที่ทำก่อนนั้น ตัวฉันคงทำ แต่กรรมซ้ำอยู่เสมอ ชาตินี้จึงจำเวรกรรมเก่าเข้าย้อนผูกพัน ปวดร้าวตรอมตรมคืนคมอนันต์ ทำดีสารพัน รางวัลที่ได้ ก็คือเพราะกรรม โธ่เอ๋ยพระเจ้าไม่เคยปราณี ในชาตินี้ทำดีไม่เคยก่อกรรม หวังให้ ผลบุญได้น้อมนำล้างเวรที่ทำ แต่ชาติปางก่อน พระพุทธองค์ ท่านทรงสอนเรื่องเวรกรรม กุศลจงนำให้ท่านคำสุขนั้นดังวอน หากแม้ ชีวีสิ้นลับดับนอน เวรกรรมของชาติก่อน บรรเทาพันผ่อน อย่าตามซ้ำเลย ใบเอ๋ย ตื่นเถอะลูก แม่เดินมา ไม่กลัวแม่นะลูก แม่สงสารลูกเหลือเกิน เป็นเป็นเป็นผิดของแม่ ผลกรรมถึงทำให้ลูกของแม่ต้องเป็นใบ้ ใบอยากพูดได้ไหมลูก ถ้าใบอยากพูดได้ ใบ จงย้อนรอยถอยหลัง กลับไปที่บ้านเรือนใหญ่ ไปหาคนที่ให้ผ้าขาวม้ากับลูก แล้วบอกให้เขา นำผ้าขาวม้า ลูบหัวของใบสามครั้ง พร้อมกับพูดว่า อโหสิ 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 ครานั้นแหละลูก ใบของแม่ ก็จะพูดได้เหมือนคนอื่นเขา แม่สงสารลูกเหลือเกิน หมดเวลาของแม่แล้ว แม่ไปก่อนนะลูก อย่าลืมทำตามที่แม่บอกนะลูก แม่รักใบนะลูก
แต่ในนั้นเจ้าใบตกใจตื่นก็คือความฝันว่าแม่มาหา
โอ๊ย เฮ้ย ที่พาย แหกปากแหกคอตกใจอะไรไหม อะไรของมึงเนี่ย อะไรมา
ผีหลอก
เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไร
ผีหลอก
เฮ้ย ในวัดในวา
เออ
ใครจะมานั่งออกนู่นขบวนศาลา
ผีหลอก
ผี
ไอ้บ้านบอกผีหลอก
ผีโบ
เฮ้ย
ผีโบ
ผีตาโบ
พี่
จริงเหรอ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไฟมึงใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนที่ลูกนั่งก่อนที่ลูก มึงอะไรขึ้นมึงเล่าให้พ่อฟังดิ
เอ๊ะ อ่า
มีมีผีผมยาวเออ เบลอ เดี๋ยวทำไงนะทำไงนะ โอ้ยไอ้ฉันไม่ใช่ผี
อะไรอ่ะ
เมื่อวานกูก็ทำ
เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ
เเออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 
มันพูดให้ได้ยินผีพูดเลย สลับตัวกัน ไม่เป็นผีพ่อเป็นใบอ่ะ
อ่ะมึงนอนนอน
อ่า
นอนมึงเป็นใบ้นะ
เออกูเป็นใบ้ เอานอนนอนนอน
อ่ะ
เออเป็นผี
อ่ะอ่ะ โอ้น้องไฟไฟ
ดับไฟดับไฟ
ไฟพึบไฟพึบ
ไอ้จีบผายกลัวไม่เหมือน
กลัวจังเลย
นี่ผีไม่น่ากลัวเลยไอ้เหี้ยกูกลัวมึงเนี่ย นั่งเฉยๆที่เรากูจะร้องกับลูก
อ่า เนี่ย เออ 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 เฮ้ย โอ้ หลับเมื่อมึง
หลับนิดเดียว อ๋อตื่นเลย อ๋อ
พอมันมาไปกินก็ตื่น
โอเคโอเคโอเค ก็ไม่รู้ดิมึงกูคิดว่าผีสะกิดนาน
อ่า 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 โอ้ย วายโอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไปเลยไม่ด่า
มึงต้องตกกระใจ
ต้องตกใจ
มึงต้องตกกระใจเวลาเจอผีหลอกอ่ะ
เบลอ เออเบลอ
มึงเหมือนเคยทำ
ไอ้ที่ผายถ้าแบบนี้ แบบนี้ไม่ตกใจนะเบลอ
มันเป็นยังไง
สะดุ้งเบลอ
นอนไปนอนไป
เบลอ ไอ้เหี้ยเมื่อวานสะดุ้งนะกูจำได้
อ่า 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 โอ้ย
โอ้โห โอ้โห เอานิดเดียว
อ่ะ เนี่ย
อ่ะเอาตรงนี้เลย
เอ๊ะ
ฮะ
อย่า อะไรอ่ะ
มึงพูดได้ ที่ไผ่จะใบ้ทำไมลำพังมันกูก็เวียนหัวพออยู่
ให้มันใส่วิกก่อนเออ
เนี่ย
เยี่ยม เว้ย
อ่า เอ๊ะเอ๊ะ
ใบ
เอ๊ะ
อ๋อผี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 
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ผีคือใคร
เอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะ
เป็นหม้อ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อเป็นแม่
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮียแม่เขาทำอย่างนี้เหรอ
เอ๊ะ
นี่แม่
เอ๊ะโอ้
พูดพูด
อามา
พูด
อ่า อ่า
เอ้ย
อ่า อ่า
แม่
อยาก
อยาก
โอ
ให้เองพูดได้
อ่าอยาก
อยากให้ใบพูดได้เออ
อ่า อ่า
และให้ใบ
อ่า
พูด
อ่า
เออ
อ่า
ไอ้ใบ
อ่า
เออ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
แม่แม่
แม่แม่ แม่ให้บอกให้บอก
บอก
ให้
แม่แม่
แม่เขาบอกแม่เขาบอกให้ใบโอ้ยเหี้ย
โอ้
พี่พายแม่เขาบอกให้ใบเนี่ยนะให้
กูว่านะ
เออ
เล่นยังไงก็ได้ให้ไอ้เหี้ยเขาพูดได้เถอะ
เออ
แม่เขาบอกอยากให้แม่พูดได้
อ่า
เออเออ
อยากอยาก
อยากพูดได้เออ
เอ๊ะ
ให้ย้อนรอยถอยหลัง
โอ้โห แหมนี่พอคำแบบยากๆเนี่ยไอ้เหี้ยตอบได้
อ้าวจิ๊บหาย
ควาย
ย้อนรอยถอยหลัง
ย้อนรอยถอยหลัง
ย้อนรอยถอยหลัง กลับไปที่บ้าน
อ่า
กลับไปที่บ้าน ให้เอาผ้าของม้า
ไม่ไม่ไม่ หาอ่ะ
ไปหา
โอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
หาคนทอดผ้าป่า
ไอ้ ใครอ่ะใครอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อพระ
หาเอาไปหาคุณพระไปหาพระ
มี
เจ้าของผ้าขาวม้า
เจ้าของผ้าขาวม้า
เยี่ยโง่ยังไม่
อ้าว ไหน
ตัวมันได้มันมันไม่ได้ด่ากูมันบอกไอ้เฮียโน่
อ๋อ
อ่า
นี่ผ้าขาวม้า
อ่า
หาเจ้าของเออ
ให้
เอาเอาเอาผ้าขาวม้า
อ่าสองสองหนึ่ง สอง สาม
เออ
อ่า
ให้คนของผ้าขาวม้า
อ่า
เอาผัวสามครั้ง
อ่าอ่าโอ้โอ้
ให้พูดว่า
โอ้อีโอ้อี
โอ้ย
อ๋อ
ไอ้ที่หมาย
อะไร
มันจะไปยากอะไรได้เดี๋ยวพ่อพาไปแหม
ทำไม
อ่ะ
ไอ้แค่โอ้ยโกกิโกกิโกกิ
เล่เล่
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงเอาไปทอดแม่มึงเหรอ
ไม่ไม่อ๋อ
ไม่ใช
พอดูแล้วพอดูแล้ว
่
หนึ่งสองสาม
มึงชอบกิน โอเอชิโอเอชิโอเอชิ
เหี้ย
ตามกูเยี่ยว
โอ้โห
สี่โอ้ย
อ้าวโหสิ
อ่ะ
อ้าวโหสิอ้าวโหสิ
อ่ะ อ่ะ พูดได้
มึงพูดได้แล้วเนี่ย
อ่ะ
ยัง
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันพูดอะ
ไม่ได้พูด
โอ้
แสดงว่าแม่มึงเข้าฝัน
อ่ะ
ให้มึงเอาผ้าขาวม้าผืนนี้กลับไปหาคุณพระ
อ่ะ
และให้คุณพระเอาผ้าลูบหัวแล้วพวกเขามาเอาโหสิสามครั้ง
อ่ะ
แล้วมึงจะพูดได้
อ่ะ
เงียบเงียบไอ้เหี้ย
ไป
อย่าท้าไอ้ไว้
ไป
เมื่อทุกอย่าง
ไอ้ไว้
ไปเร็ว
เข้าใจในคำพูดของเจ้าใบ
เว้ย ลูกกูจะพูดได้แล้วเว้ย
จึงพากันไปหาคุณพระเมื่อคุณพระนั้นทำตามที่เจ้าใบบอก
รอตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็มา
ด้านคุณพระนั้นก็เป็นห่วงลูกว่าเจ้าใบจะไปยังไงจะเป็นจะตายร้ายดียังไงไม่รู้
ดีค่ะคุณพระ
เป็นความกังวลใจของคุณพระผู้นำครอบครัว
เป็นยังไงบ้างเว้ยอืมเก็บดอกเก็บ
คุณพระ
รากก็
คุณพระ
เฮ้ย
เอาอีเหี้ยอีเหี้ยเนี่ยเขาไม่ได้ไปกับกูหรือไงเนี่ย
ใครวะ
มึงไม่ได้ไปกับกูอ่ะ
แล้วนี่เขามานั่งไงเนี่ย
วินวินโอ้โหอีบันไลไส้ จากป่าช้ามาบ้านนี่ใกล้มากเลยเนี่ย
วินมอไซค์
คุณพระ
ไอ้นายไงวะเสียงคุ้นๆว่าไงมาไหม
คุณพระครับ สวัสดีครับ
เออไหว้พระ
ไหว้คุณพระนี่แหละครับ
เออไหว้มาเถอะมีอะไรเรามีอะไรหน้าตาตื่นมามึง
ผมมีเรื่องครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วคุณพระ
วะ
คือหลังจากคุณพระไล่ผมกับไอ้ใบออกไปผมสามคนก็ไปนอนกันอยู่ที่วัด แล้วทีเนี้ยไอ้ใบมันฝันถึงแม่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมาเล่าอะไรเลยกูว่ามึงน่ะ มาพูดมั่วแล้ว กูไม่เชื่อ
จริงๆฟัง
ให้ พูดเองให้ใบมาบอกเองมึงน่ะอยากจะมาอยู่ในบ้านหลังนี้ใช่ไหม
ฟังผมก่อน ไม่จริงไม่จริง
ที่มึงมาแบบนี้มึงต้องการใช่ไหมไปเลย ถ้าเกิดว่าไอ้ใบ อยากจะพูดจริงให้ใบมา ให้ให้ใบมาพูดกับกูเอง
อ่ะ ได้ได้ครับคุณพระเฮ้ย
อะ
คุณพระเขาเขาเขาไม่เชื่อพ่อเขาเขาเชื่อมึง
อะ อะ
เนี่ยมึงต้องเป็นคนเล่าเล่าให้เขาฟังเอาเอาเอา
อะ อะ อ่า
โอ้
อ่ะ
ไอ้ใบเอา
อ่ะ ใบลูก อ่ะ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  พูดพูดอ่ะอ่ะอ่าเล่าเล่าเหรอเล่าให้ฟัง เล่าว่าเนี่ยเล่าเล่าเล่า
เราเขาไม่ฟัง
นะไอ้แม่
เขาเขามึงเล่าเอง
อ๋ออ่ะ
ใบเล่าให้พ่อฟัง
เออมึงเล่าเลย
อ่ะ
ให้ใบเล่าให้พ่อฟัง
อ่ะอ่ะ
ใบ
พ่อ
พ่อ
อ่ะ
สลับตัวกัน
อ่ะ
ให้สลับตัวกันใช่ไหมลูกอ่าได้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 พ่อพ่อเป็นใบ
อ่ะ พ่อพ่อไป อ่า
อ่าโอเคอ่า
อ่ะนะ อ่ะนะอ่ะนะ
อ่า
อ่ะ
นี่ไอ้ใบ
ยังไงยังไงยังไง
ติดสัญญาณ
ไงลูก
เมื่อกี้ไอ้นายก็ล่อเป็นชั่วโมง
อ่ะ อ่ะ
ถึงตีสองซะมั้ง
อ่ะ อ่ะอ่ะ ให้พ่อนอน
อ่าได้ได้ได้ให้พ่อนอนใช่ไหมลูกอ่าอ่า
อ่ะ
โอ้ เออเออ
เราเหมือนเดิมไหมลูก
อ่ะ
เออ
โอ้ตาย
เราฟัง
เอ๊ะอ่า
อันนี้เป็นใครอันนี้เป็น
อ๋อผีผี
อันนี้เป็นไอ้ใบเหรอ
เป็นไอ้ใบเป็นไอ้ใบ
อ๋อ
อะไรฟัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า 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 อ่า
ตื่นสิ ตื่น
เออ
ต้องตื่นแล้ว
อะไรอะใครใบบอกให้กูนอนมึงมาเสือกอะไรเนี่ย
อย่าอย่ารู้ดีไอ้เหี้ยกูโดนมาแล้ว
เอา เอาละเอาละ
ต้องตื่นเลย
อ่า ไปลูกเออ อ่า อ่า
เห็นก่อนตื่นมาเห็นตื่นมาเห็น
ได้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 อ๋อนอนแป๊บเดียว
ตีขนนก
เออ
ตีขนนกสั่นเลย
อ่า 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 อ่า
แลบลิ้นหลอกเขาทำไมล่ะ
อ่ะ ก็ไปเล่นกับกูเนี่ยไปลูกกูอ๋ออยากเล่นกับพ่อใช่ไหมลูก
พอ ไม่ใช่ พอลุกขึ้นมาปุ๊บนี่มันเป็นผีเราต้องตกใจเฮ้ย
อ๋อ อ๋อ โอ้อย่างนั้นใช่ไหมได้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 เออไม่รู้
เออ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่ลูกเอาใหม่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 
ควาย ไม่ด่าชัดจังล่ะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวพาไปกินเพชรไทยกินทำใจแล้วเนี่ย
อ่า อ่า บา บา อ่า
เดี๋ยว ตกใจส้นตีนอะไร
ผี ตกใจ
เฮ้ยพอแล้ว
เออแก้วเฮ้ยอ้าว
โอ้โห กรีดสาวก็พวกกูอีกอ่ะ
วีดวายแต่
อ๋อตกใจนิดเดียวได้ลูกได้เอาไหมไหมเออมันก็บอกกูกูจะไปรู้ไงกูกลัวผีนี่หว่า อ่า อ่า
เยี่ยม เยี่ยม
ใครอ่ะ
ไม่มีใคร
ไอ้หนูติดพ่อแล้วลูกเนี่ย อ่า ไป อ่าแม่ อ่า แม่ อ่า แม่นี่แม่ อ่า แม่
คุณพระทายถูกเลยเหรอครับนี่แม่
อ้าว
คุณพระนี่หมกมุ่นเรื่องพวกนี้นะครับเนี่ย
กูเป็นใครมึงอย่าเอาสมองมึงมาเทียบกับกูไอ้นายมึงมันโง่
อุ้ย
ดูกูกูรู้หมด
ถ้า ถ้ารวยและจังไรผมจนดีกว่าครับ
อ่า แม่ อ่า แม่ลูก โอ้โอ้อ๋อแม่บอกแม่บอก
อ่า อ่า
อ๋อแม่บอกไม่ว่า
อยาก
อ่า
โอ้
อยากจะพูดได้
อ่า
อ่าอยากจะพูดได้
ไอ้ ไป
ให้ใบ
อ่า
อ๋อก็คืออยากอยากจะพูดได้ให้ใบ อ๋อเต้น moonwalk ใช่ไหมลูก
ใช่ ไอ้เหี้ย หมุนว่าพ่อมึงสิ
กับลูกทำให้กูดู
นี่ ย้อนรอยถอยหลัง
โอ้อ้า
นี่ เงียบเงียบโอ้ยไอ้ที่นี่ขยันชกกูจัง
อ๋อให้ย้อนรอยถอยหลังนะลูก
อ่ะ อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่ะเอ๊ะ
แต่กูได้ให้ย้อนรอยถอยหลัง
อ่ะเอ๊ะ
อ๋อให้ย้อนรอยเป็นสามเหลี่ยม
อ๋อ
เป็นสามเหลี่ยมได้ไหมลูก
นี่ไอ้นาย
ทำยัง
ไอ้นาย สว่างไอ้เหี้ย
นี่
ชิบหายกูพรุ่งนี้กูมีขายของ
เออมันให้ย้อนรอยถอยหลังกลับไปขายของ
อ่า
อุ้ยไอ้ของกู
อุ้ย โอ้โทษโทษโทษย้อนรอยถอยหลังกลับมาที่บ้าน
กลับมาที่บ้าน
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเอ๊ะ
ให้ใบ มาหาผ้า
เอ๊ะเอ๊ะอ๋ออ่ะ
อ่า
อ่ะ
ให้ใบมาหาพ่อ
อ่ะ
อ่า
เอาอ่ะอ่ะอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะอ่ะอ่ะ
อ่าให้ผ้า
เออ เออ
หนึ่ง
อ๋อ
สอง
อ่ะ
สาม
พ่อ
อ่า
พ่อ โอที โอทีโอที
หมายความว่าให้ใบ มาหาพ่อแล้วก็เอาผ้าลูบหัวใบสามทีแล้วพูด
อ่าอ่า อ่า
แล้วใบจะพูดได้
อ่า
ให้เอาผ้าลูบหัว และให้พูดว่า
เดี๋ยวนี่ลูกลูกกูจะพูดได้จริงเหรอวะ
มันจะพูดได้ พระ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยกูดีใจ
มึงเดี๋ยวก่อนนะคุณพระกูรู้แล้วมึงกูรู้แล้วมึงดีใจถ้ามึงรู้ยังไงมันให้พูดคำว่าอะไร
กูรู้กูรู้แล้ว
มันให้พูดคำว่าอะไรคุณพระ
ไอ้ใบลูกพ่อ พ่อขอโทษนะลูกนะจากนี้ไป แรงสาบานที่พ่อเคยให้กับเจ้าไว้
โอ้ ตายเอ้ย
มันจะขาดกันสักทีนะลูก
พระ หลบแล้วคุณพระเอาเลย
รักคุณพ่อ ล้นฟ้า มหาสมุทร
นี่ให้กรรมการหาสว่างเลย
รักคุณพ่อ สูงสุด จะหาไหน พระคุณพ่อ
ลูกจะพูดได้
สร้างลูก ให้เกิดกาย
ไอ้เหี้ยโอทีนะโอทีนะ
จะเป็นตาย พ่อก็ยัง รักลูกยา
โอ้
เอาเลยคุณพระเอาเลยคุณพระ
ตั้งจิตตั้งใจดีนะลูก
เอาเลยคุณพระเอาเลยคุณพระ
มาจะพูดได้แล้วลูกเอ้ย
เอาเลย
โมจิโมจิ โมจิ พูดสิลูก
ไอ้เว้ย ไอ้เว้ยสบายแล้วโอ้ยโมติดเยี่ย
อะไรอ่ะกูรอพูดลูก
ไอ้ไอ้ไอ้คุณพระ
โอ้ย ไอ้ที่หาย
ไอ้ ไอ้เหี้ยพี่แดกนครสวรรค์ไปนู่นไป
พูดก่อนซะซึ้งเลยกูนึกว่าจะรู้เรื่องโมจิโมจิ
หา
ไอ้ห่า
โอ้ ได้
ฮะ
โอ้เหี้ยเหี้ย
พ่อขอโทษลูก
มึงจะเอาฮาไปไหนเนี่ย
พ่ออาจจะฟังผิดไปลูกพ่ออาจจะฟังผิดไปตั้งจิตตั้งใจแล้วลูก
โอ้โห พระดีๆคุณพระคุณพระเอาเลย
นี่ รักคุณพ่อ
อ่า
จะหา สิ่งใดเปรียบ
ไอ้ที่ผายนั้นไม่ได้พูดเลยกู
มิอาจเทียบ คำว่าพ่อ จากใดหนอ
พรุ่งนี้มึงไม่ต้องเล่นแล้วนะเรื่องเนี้ย
คำสั้นๆที่เขาเรียก คำพ่อ อย่ารีรอ ให้สูญหาย มาลายไป
ไอ้ใบ
จิตตั้งใจนะลูก
เองจะพูดได้แล้วคุณพระเอาเลยคุณพระ
ฮานามิฮานามิฮานามิ
ใช่แล้วฮานามิฮานามิเขาเกี่ยวกุ้งไอ้สัส
นี่
โอ้
ยไอ้โง่
ไอ้เหี้ยเหี้ย
อ่ะ
ถ้ากูพูดผิดตรงไหนเนี่ย
กูต้องบอกมันแล้วไหม คุณพระ อโหสิอโหสิ
ไอ้เหี้ย แล้วมึงไม่บอกตั้งแต่ทีแรกไปเลยล่ะ ให้กูมาแดกฮานามิกับมันเหรอ
ก็มึงไม่เห็นมันพูดเหรอ
เอามา
พระคุณพ่อ
หากจะเอ่ย คำว่าพ่อ ออกไปนี้ ลูกคนดี
ลูกเลยไม่ต้องพูด มึงลูกเลยไม่ต้องพูดไอ้เหี้ยพูดผิดอีกลูกซะเลย
มึงลูกสิ
อาโหสิอาโหสิอาโหสิ ดูสิลูก
เก่งทำไม
โอ้ยไอ้เหี้ยไป เฮ้ย อะไรลูก
พ่อตุ้ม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  โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไอ้ที่ผายจะพูดได้ลามไปทั่วเวรกรรมหมด
ไอ้เหี้ยโอ้ย
เดี๋ยวกูบอกมันเอง
เอกอะ
เอาพระเอกโอ้ยเขาจะพูดตุ้ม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  อ่ะโอเคโอเคโอเคเอาไปไปไปเอามึงพูดเลยพูดเลย
กูพูดอะ
คิดคิดฟังคิด
อ่ะโอเคมึงนั่งเลย
มามามา
เดี๋ยวมึง
ลูกก่อนลูกก่อนโหเดี๋ยวสิ
เอาใหม่นะลูก
ให้มาดูปิ้งเลยลูก
จิตตั้งใจนะลูก อโหสิ อโหสิ
เอาเลยลูก
อโหสิ
เอ้า
ตุ้ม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 
โอ้ เหี้ยเอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้เป็ด
ได้เลย
ไอ้ไม้ให้ใช้กองตี
เหมือนว่าตุ้มตุ้มตุ้มกูทำตามมันอ่ะ
มันให้ใช้กองตี
กองเหรอ
เออเอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยไปตุ้มตุ้ม
เอาใหม่ โอเคเอามาเลย
อ่ะไอ้เหี้ยมะม่วงกูเน่าแล้ว ไม่ไม่ได้
อา อาโหสิอาโหสิอาโหสิ
เมตตามหามงคลและแด่สาธุชนหลวงพ่อคูณ หลั่งไหลกันมาทำบุญ
นี่ มึงจะนิมนต์พระ มาฉันเพลเหรอ ไอ้ทิพหายไอ้เป็ดเปิงเปิงเปิงเออ พ่อ พ่อจ๋า
แล้วเจ้าไผ่ก็พูดได้
พ่อ
คำสาบานก็ลบล้างด้วยพระคุณของพ่อ
พ่อ